สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับ Gadget Review กับผมบัมอติวัฒน์เที่ยงมงคลนะครับคุณผู้ชมครับแน่นอนครับวันนี้นะครับ Gadget ที่จะเอามารีวิว ถือว่าจริงๆมันไม่ใช่ Gadget นะมันเป็นอุปกรณ์ขนาดใหญ่นะครับเป็น Notebook คุณผู้ชมผมเคยรีวิว Notebook ตัวหนึ่งนะครับในราคาที่แบบอยู่ประมาณสัก หมื่นห้าพัน แล้วก็น่าสนใจนะครับหลายๆคนถามกันมามากมายนะครับว่าอยากให้แนะนำนะครับ Notebook ที่เหมาะสำหรับการเล่นเกมวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่ผมได้เอา Notebook ตัวหนึ่งซึ่งเป็น Notebook ที่ไม่ธรรมดาเพราะว่าเป็น Notebook ที่เรียกว่าติดอันดับ top five ของโลกในเรื่องของการเล่นเกมเอามารีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูกันเลยทีเดียวกับ Lenovo Ideapad Y เจ็ดร้อย ตัวนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ ตัว วาย เจ็ดร้อย นี่นะครับเป็นรุ่นที่มีสเปคแยกออกไปทั้งหมด สาม รุ่นด้วยกันนะครับก็คือรุ่นที่เป็นแบบว่าราคาย่อมเยานะครับตัวนั้นแรมอยู่ที่ประมาณสี่กิกและขยับขึ้นมาหน่อยนะครับก็เป็นราคาประมาณปานกลางนี่นะครับอยู่ที่แรมแปดกิกแล้วก็ตัวนี้ท็อปสุดนะครับ
อยู่ที่แรม สิบหก กิกะไบต์ครับ
ตัวเริ่มต้นเนี่ยราคาประมาณ สามหมื่น นิดๆนะฮะแล้วก็ขยับมาเป็น สี่หมื่น กว่าๆแล้วก็ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทโอเค เอ่อเวลาที่เราเลือก Notebook สำหรับที่จะเล่นเกมหรือว่าต้องการเอามาทำงานอะไรที่มันหนักๆอะไรประมาณนี้นะครับสิ่งหนึ่งที่ผมนึกถึงแล้วหลายคนคงนึกถึงก็คือเรื่องของหน้าจอ ผมว่าหน้าจอที่มันใหญ่เนี่ยมันทำให้เล่นเกมแล้วก็มันได้อารมณ์มากๆทีเดียวเวลาเราเล่นเกมหรือว่าเราดูหนังอะไรต่างๆนี่นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยเขาก็เลยให้หน้าจอมาอยู่ที่ สิบห้าจุดหก นิ้วเป็นแบบ Full HD นะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ย นอกจากหน้าจอแล้วยังให้ระบบเสียงนะครับตัวนี้ให้เป็นลำโพงของ เจ บี แอล ซึ่งเป็นลำโพงคู่ซ้ายขวานี่นะครับกำลังขับตรงนี้อยู่ที่ประมาณ สอง วัตต์แล้วก็ยังมีซับวูฟเฟอร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็ส่วนของคีย์บอร์ดเนี่ยนะครับเขาดีไซน์มาเป็นสีดำแล้วก็ขอบด้านล่างนี่นะครับเป็นสีแดงแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้วัสดุของเขาเนี่ยดูดีดูพรีเมียมมากๆทีเดียวครับ ตัวนี้มาพร้อมกับขุมพลังที่เป็น Intel Core ไอ เจ็ด นะครับซึ่ง Core ไอ เจ็ด ตัวนี้นะครับเป็น Generation ที่ หก รหัสของเขาก็คือ หกเจ็ดศูนย์ศูนย์ นั่นเองครับความพิเศษของเขาก็คือเขาสามารถที่จะเป็น Turbo Boost หรือว่าสามารถเพิ่มความเร็วได้จากปกติของเขาเนี่ยความเร็วจะอยู่ที่ สองจุดหกสี่ กิกนะครับสามารถเพิ่มได้ถึง สามจุดห้า กิกเพิ่มขึ้นมาประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในกรณีที่เราต้องการเหมือนกับเร่งประสิทธิภาพของตัว ซี พี ยู เนี่ยตัวนี้ก็จะ boost เพิ่มขึ้นมาได้เลยนะครับ ในส่วนของการ์ดจอก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับสำหรับคนที่จะเอาไปเล่นเกมหรือทำงานกราฟิกต่างๆนะครับตัวนี้มาพร้อมกับชิปเซ็ตที่เป็น NVIDIA GeForce นะครับตัวนี้อยู่ที่รหัส เก้าหกศูนย์ เอ็ม เป็น ดี ดี อาร์ ห้า นะฮะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยตัวแรมของตัวการ์ดจอของเขาเนี่ยให้มาอยู่ที่ สี่ กิกนะครับก็ถือว่าแรงมากๆทีเดียวเราไปลองเปิดเครื่องกันเลยดีกว่า อ่าเปิดเครื่องมาเราจะเห็นว่าตัวคีย์บอร์ดของเราเนี่ยนะครับก็จะมีสีสันนะสีแดงสวยทีเดียวนะครับ ตัวนี้นะครับฮาร์ดดิสก์เนี่ยเขาให้มาหนึ่งเทราไบต์นะครับบวกกับตัว Solid State นะครับอีก หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกนะครับจะเห็นว่าเครื่องของเราเนี่ยเปิดมาเนี่ยแป๊บเดียวมากผมนับได้ประมาณสักไม่เกิน ห้า วินาทีนะครับเครื่องก็เปิดติดขึ้นมาแบบนี้แล้วโอเค อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งที่เขาใช้ตัว Solid State Drive ขึ้นมานะครับเพื่อที่จะรันหรือว่าโหลดข้อมูลของ Windows ตัวนี้เนี่ยให้ Windows ที่เป็น Windows สิบ มาให้ด้วยนะครับเป็น Home High End เลยทีเดียวครับ ก็ทุกอย่างเนี่ยให้มาครบครันสามารถใช้งานได้แบบสบายๆนะครับ ตอนนี้ก็แบ่ง partition ออกเป็น สอง partition นะครับ ก็คือ drive C ที่ลง Windows ไว้ก็ใส่ไว้สักประมาณ หนึ่งร้อยกิก แล้วก็ตัวที่เป็น drive D นะครับ ก็แบ่งไว้ประมาณสัก เก้าร้อย กว่ากิก เหลือเฟือมากสำหรับการลงเกม ลงภาพ ลงโปรแกรมต่างๆนะครับ อ่ะ อันดับแรกนะครับ ผมขออนุญาตไป เปิด YouTube ให้ดูระบบเสียงของตัว Y เจ็ดร้อย ตัวนี้กันหน่อย ครับ ถือว่าเป็นลำโพงที่เสียงกระหึ่มมากๆนะครับ เวลาที่เราเล่นเกมหรือว่าดูหนังฟังเพลงเนี่ยก็สุดยอดมาทีเดียวครับผม นี่นะฮะ โอ้โห ลำโพงคู่หน้าและก็ด้านหน้าตรงนี้นะครับ โอ้โห ใช้ได้ทีเดียวครับ เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเค ผมขอพักอันนี้ไปนะครับ แล้วก็ไปเปิดในส่วนของ ของสิ่งที่โดดเด่นของเขานะครับ นั่นก็คือ เกมนั่นเองครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาลองเข้าเกมที่ผมได้ลงเอาไว้นะครับ ก็จะมีเกม Dark Souls สาม นี่นะครับ ซึ่งน่าจะเป็นเกมที่ใช้ทรัพยากรประมาณหนึ่งเหมือนกัน โอเค มาแล้ว Dark Souls เกมล่าสุดจากค่ายของ Bandai นะฮะปีนี้เลย เอ่อผมเองก็เล่นไม่เก่งนะฮะ แต่ว่าจะลองทดสอบให้ดูภาพกราฟิกนะครับ ว่ามันไหลลื่นขนาดไหนนะครับ เอาเป็นว่าถ้าตายอย่าว่ากันนะฮะ ผมเองก็ไม่ค่อยได้เล่นเกมนี้สักเท่าไหร่ โอเค นะฮะ เดี๋ยวเราเดินไปที่ยอดเขาก่อนดีกว่า จะได้เห็นวิวสวยๆนะครับ นี่ นะครับ นะฮะ เห็นครับ แบบรายละเอียดของภาพเห็นไหมครับ ภาพต่างๆนะครับ เหมือนดาบ ดาบผมจะหายเนี่ย แล้วผมจะสู้กับเขายังไงเนี่ยฮะ โอเค นะเห็นไหมครับ โอเค ไป ไม่รอด ไม่รอด รออยู่นั่นละหนึ่งตัว ไปสิ จะกลัวอะไรแล้วออกมา เอ้ย จะโห เต็มเต็ม มาสิ มา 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 ไอ้ไอ้ไอ้ให้มันรู้กันไป ให้มันรู้กันไป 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 โอ้โห มันตะดอกนี้น่าโอเค นะครับ คือก็ไม่รู้ยังไง อยู่ดีดาบก็หายไปซะงั้นนะครับ ไม่มีดาบก็เลยต้องสู้มือเปล่าแบบนี้ฮะ ปึ๊บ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  เหลือพลังอยู่เท่านี้ไหวไหมเนี่ยลูก เอาไอ้ข้างล่างนี่รออยู่หนึ่งตัวเลยนะเนี่ย นี่แน่ อย่าวืดดิ อย่าวืด อย่าวืดสิลูก อย่าวืด มา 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 เติมพลังก่อนครับ เติมพลังก่อน โอ้โห ไม่ไหว ตัวนี้มันต้องมาละ อ่า นี่ นี่มัน อันนี้ต้อง ต้อง ต้อง เฮ้ย ใจเย็นดิลูก ใจเย็น ซิกแซก วิ่ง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  ซิกแซก ซิกแซก โอ้โห เต็มเต็มครับ เต็มเต็มครับ เต็มเต็ม เต็มเต็ม เต็มเต็มไหม เต็มเต็มไหม เอาโล่ไปไหน โล่ไปไหน โล่ไปไหน เอาโล่มา เอาโล่มา ไอ้ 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 ให้มันรู้จักซะบ้าง โดนเสียบซะแล้ว เห็นไหมครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไอ้ตัวนั้นยืนทำอะไรอยู่เนี่ย ตัวนั้นยืนทำอะไรอยู่ ยืนทำอะไร คิดถึงพ่อใช่ไหมลูก มา กินก่อน กินก่อน มาแล้ว พ่อมาช่วยลูกแล้ว มาแล้ว พ่อมาแล้ว โอ้โห มา เป็นดาบด้วย ดาบ เราใจเย็นลูก ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นครับ ใจเย็น เอ้ย อยาก เอ้ย เอ้ย มา ยังไง ยังไง เตะตกเขา เตะตกเขา ตกเขาไหม โอ้โห เราจะตายแทนนะครับผม ตอนนี้ โอ้โห มันเล่นหนัก เล่นหนักเหลือเกิน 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 โดนนะครับ โดนครับ เรียบร้อย ในหนึ่งดอก โอเค ก็เคลียร์เคลียร์ไป ผมจะเอาดาบกลับมายังไงวะเนี่ย อยู่ดีๆ ดาบมันก็หายไปซะงั้น นะครับ ถ้าจะไม่รอด ต้องกินอีกสักดอกหนึ่งครับผม เห็นไหมครับ โอ้โห ตัวนี้ผมว่าถ้าผมสู้ก็คงจะตายแน่นอนนะฮะ สู้ไม่รอดหรอกครับผม เอาแล้วหนาบมาแล้ว โอ้โห เจ๋งเป้ง เอาเก็บไว้ดีลูก เอาเอาไม่เอามาสู้เหรอลูกฮะ ทำไมไม่เอามาสู้เหรอลูก โอ้โห แล้วมันยังไงเนี่ยครับ ยังไงเนี่ยครับ จะรอดไหมครับเนี่ย โอ้โห ประเทศไทย โอ้โห โอ้ my god ไม่รอดไหมเนี่ย โอ้ my god ยังไงล่ะครับท่าน ยังไงล่ะครับท่าน จะเหลืออะไรให้เรา โอ้โห ตายแล้ว ตายแล้ว บัมปี้ โอ้ ตายจริงๆ เห็นไหมครับ โอเค เอาประมาณนี้นะครับ
เอาละครับ และนี่ก็คือ Notebook IdeaPad Lenovo Y เจ็ดร้อย นะครับ ถือว่าเป็น Notebook ที่เหมาะสำหรับการเล่นเกมมากๆทีเดียวนะครับ เท่าที่ลองสัมผัสดูได้ลองเล่นเกม ได้ลองเปิดโปรแกรมแล้วก็ทำงานต่างๆ แล้ว ถือว่าสมบูรณ์แบบมากๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเล่นเกม ในเรื่องของการเป็น Home Entertainment ดูหนังฟังเพลงเนี่ยภาพชัดกริบจริงๆครับคุณผู้ชมครับแน่นอนครับตัวนี้เนี่ยนะครับอยากให้คุณผู้ชมได้มองถึงการประกันนะผมว่าเป็นข้อดีมากๆก็คือเรื่องของ On-Site Service ของ Lenovo นะครับเขาให้ประกันมาถึง สอง ปีด้วยกันนะครับซึ่งตัวท็อปที่ผมเอามารีวิวเนี่ยราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับแต่ถ้าเกิดว่างบเราไม่ถึงนะฮะก็แนะนำให้เป็นตัวรองลงมาได้นะครับอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น กว่าบาทเท่านั้นเองผมว่า สอง ตัวนี้น่าสนใจมากๆครับวันนี้ Gadget Review หมดเวลาแล้วครับพบกันใหม่กับ Gadget Review ได้ในครั้งต่อไปมีอะไรน่าสนใจจะรีบเอามารีวิวนะครับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ